สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube Account ซินแสหมิงที่น่ารักทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวอันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพของท่านทุกๆราศีนะครับ และในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภ เกี่ยวกับสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น กระผมซินแสหมิงต้องขอเกริ่นนำก่อนว่า ด้วยความที่เป็นคนช่างกินช่างทานเก่งของชาวลัคนาราศีพฤษภ ชอบจะกินจุกกินจิบตลอดเวลาครับ และก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของรูปร่าง คือพอคิดจะลดน้ำหนักครั้งใดก็จัดตะบะแตกแทบจะทุกครั้งนะครับ ไม่เคยจะสำเร็จกับเขาสักที บางทีก็ไปลงคอร์สลดน้ำหนักคอร์สออกกำลังแพงๆ ไปซื้อเสื้อสวยๆ รองเท้ากางเกงสวยๆ เพื่อหวังจะไปจ็อกกิ้งหรือจะไปเข้าคอร์สลดน้ำหนัก พอทำได้สักพักหนึ่งก็ตะบะแตกทุกครั้งครับ อันนี้คือจุด เขาเรียกว่าเป็นจุดสลบจุดตายของชาวลัคนาราศีพฤษภเลย แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าท่านมุ่งมั่น ปรับปรุงเรื่องของนิสัยพื้นฐานเกี่ยวกับการออกกำลัง ท่านกลับจะเป็นคนที่มีรูปร่างที่ดีและเป็นคนที่มีรูปร่างที่มีเสน่ห์มาก ท่านสามารถที่จะนำมาปรับใช้ประโยชน์กับการลดน้ำหนักได้ ซึ่งถ้าทำได้เชื่อว่าคราวหน้าท่านส่องกระจก ท่านจะมีความรู้สึกตะลึงกับรูปร่างของท่าน ท่านจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างเป็นนางฟ้า หรือเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างที่น่าอิจฉาที่สุดนะครับ พอส่องกระจกแล้วถ้าเห็นรูปร่างดังกล่าว นั่นคือตัวท่านเองครับ ปัญหาเรื่องคอนะครับ ก็เป็นปัญหาสำคัญของชาวลัคนาราศีพฤษภ ซึ่งเมื่ออยู่ในที่เย็นๆแล้วมักจะเกิดอาการเครียดจัดและปวดเมื่อยตามคอด้านหน้าคอหรือหลังคอได้ง่ายมาก ซึ่งวิธีแก้ก็คือให้นวดเบาๆที่ติ่งหูนะครับ ต่อมไทรอยด์ทำงานไม่ปกติ ก็เป็นอีกโรคที่นำมาก่อกวนให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ร่ำไป ทำให้ระบบเผาผลาญและในร่างกายของท่านทำงานไม่ค่อยปกติครับ ท่านควรจะทานพวกเนื้อปลาหรืออาหารที่มีไอโอดีนเยอะๆ นี่คือเคล็ดลับสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดังสโลแกนของผมซินแสหมิง ที่บอกไว้ชัดเจนว่า แข่งกันมาทั้งชีวิต สุดท้ายแล้วก็จะพ่ายแพ้ให้กับคนที่สุขภาพดี วันนี้ผมก็จึงนำเคล็ดลับที่ดีมาบอกท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน กับผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาท่านไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป วันนี้สวัสดีครับ